สวัสดีครับ ก็มาถึงคลิปถามมาก็ตอบไปการสมัครงานอิสราเอล อี พี ที่ แปด แล้วนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันเลยครับ เรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยนะครับ ขอสอบถามหน่อยค่ะเรื่องใบฉีดวัคซีน ถ้าเข้าแอปหมอพร้อมไม่ได้สามารถใช้ในไลน์หมอพร้อมได้ไหมคะ ได้ครับ จะเป็นไลน์หมอพร้อมหรือว่าเป็นแอปหมอพร้อมก็ได้ หรือจริงๆจะเป็นใบ รับรองการฉีดวัคซีนจากหน่วยงานรัฐก็ได้ครับ ที่เขารับรองมาให้ เพราะบางคนเดินทางมาจากต่างประเทศ เขาฉีดที่ต่างประเทศเขาก็ยังมีใบ รับรองมาจากต่างประเทศนะครับคำถามต่อมาทำคลิปเดินทางจากอุดรธานีมาที่กระทรวงแรงงานหน่อยครับ โดยรถทัวร์ โอ้ถ้าจากอุดรผมคงไม่ไหวมั้งครับ ก็ ลงมาถึงหมอชิดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจากหมอชิดอ่ะผมจะพาขึ้นรถเมล์สนุกสนุกแล้วกันเนาะ แต่จริงๆอ่ะง่ายสุดก็คือขึ้นแท็กซี่ครับ เดี๋ยวจะทำคลิปแนะนำแล้วกัน คำถามต่อมาใบเกิดหายแล้วไปคัดสำเนา เอาสำเนามาสมัครอายุของสำเนาใบเกิดพนักงานว่าอยู่ได้ สามสิบ วันต้องไปคัดสำเนาใบเกิดใหม่ไหมครับ ในวันสัมภาษณ์ น่าจะไม่ต้องครับ ใบเกิดน่าจะไม่ใช้แล้วนะครับ ถ้าเทียบจาก การใช้เอกสารปีที่แล้วนะ คำถามต่อมาขออนุญาตสอบถามหน่อยครับ ศาลตัดสินจำคุกรอลงอาญาเสียค่าปรับ คดีถึงที่สุดแล้วจะมีโอกาสได้ไปไหมครับ ขอบคุณครับ ถ้าเป็นรอลงอาญานะครับ น่าจะคัดแยกไม่ได้นะครับ ยกเว้นมันจะมีบางคดีซึ่ง ต้องปรึกษาเจ้าหน้าที่ตำรวจ แนะนำให้โทรไปตามเบอร์โทรในคลิป อี พี ที่สิบ นะครับ ที่ผมทำเรื่องคัดแยกคดีไว้ ลองโทรไปปรึกษาดูครับ คำถามต่อมารุ่นที่ สิบเจ็ด สมัครตั้ง สามหมื่น เขาจะเอาไปทุกคนไหมครับ เอาไปทุกคนครับ ถ้าคุณผ่านเกณฑ์ ของการ ตรวจประวัติ ตรวจสัมภาษณ์ ตรวจโรคนะครับ ถ้าคุณผ่านเกณฑ์พวกนี้โอกาสคุณได้ไปสูงอยู่แล้วครับ ไม่มีการคัดออกโดยที่ เราผ่านเกณฑ์มาหมดแล้วนะครับ เขาจะให้โอกาสได้ไปทุกคน คำถามต่อมา อนุญาตสอบถามครับ พอดีตอนสมัครผมใช้พาสปอร์ตเล่ม สิบ ปีสมัครแต่ลงวันหมดอายุผิดเป็นอะไรไหมครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมาแจ้งเจ้าหน้าที่วันที่มาสัมภาษณ์ละกัน แล้วก็ ในข้อมูลของระบบ e-service คุณเข้าไปแก้ในหน้าของลงทะเบียนได้เลยนะครับ ให้แก้ ให้มันถูกต้องด้วยนะครับ คำถามต่อมารอติดตามคลิปสัมภาษณ์ครับผม ครับผมกำลังเร่งทำอยู่ครับ คาดว่าจะเสร็จ ประมาณไม่เกินวันศุกร์นะครับ จะพยายามเร่งให้ทันนะครับ คำถามต่อมาทำตอนไหนครับไลน์ อืมถามมาสั้นแบบนี้ผมนึกไม่ออกเลย คงหมายถึงเข้ากลุ่มไลน์ใช่ไหมครับ ถ้าเข้ากลุ่มไลน์ของเจ้าหน้าที่ปีนี้ไม่น่ามีครับ เดี๋ยวรอประกาศจากหน้าเพจ ที ไอ ซี Thailand อีกทีนะ คำถามต่อมาขออนุญาตสอบถามครับ ตอนสมัครผมมีพาสปอร์ตห้าปี ผมกรอกเลขพาสปอร์ตห้าปีไป แต่ตอนนี้ไปทำสิบปีมาแล้วเลขพาสปอร์ตผิดจะมีผลไหมครับ ไม่มีครับ เดี๋ยวมาแจ้งวันสัมภาษณ์นะครับ แล้วคุณสามารถแก้ได้ในหน้าทะเบียน ของระบบ ที โอ เอ ครับ เข้าไปในระบบนะครับ แล้วก็เข้าไปแก้ไขตรงข้อมูลส่วนตัวครับ มันจะมีข้อมูลหนังสือเดินทางอยู่ คุณไปแก้ตรงนั้นได้เลย ให้เป็นเล่มสิบปีนะครับ คำถามต่อมาตรวจโรคประจำปีที่โรงงานไขมันในเลือดสูงต้องลดไหมครับ ลดสิครับ ควรจะ ทำให้สุขภาพแข็งแรงเข้าไว้นะครับ ไปออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ควบคุมในการ ทานพวกไขมันนะครับ ต้องลดนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ปรึกษาคุณหมอนะครับ ว่าเราจะลดไขมันได้ยังไงได้บ้าง คำถามต่อมาเขาปิดรับหรือยังครับ ปิดแล้วครับ ก็ต้องรอรุ่น สิบแปด ซึ่งอาจจะ สอง ปีเลยนะครับ คำถามต่อมาผมจำไม่ได้ว่าแนบวุฒิใบป หก หรือสูติบัตรต้องดูยังไงครับ ไม่เป็นไรครับ อันนี้ถ้าคุณผ่านการสมัครแล้ว เอกสารตรงนี้เจ้าหน้าที่ไม่น่าดูแล้วนะครับ เขาจะยึดตามในระบบเป็นหลักอยู่แล้ว แต่ถ้าหากเราอยากทราบว่าเรายื่นอะไรไป เราสามารถเข้าไปในระบบแล้วก็ไปดูในเมนูดูรายการสมัครโดยรัฐจัดส่งครับ มันจะดูเอกสารที่เราเคยยื่นได้ครับ คำถามต่อมาเอกสารของผู้ติดต่อและแม่ต้องเซ็นสำเนาถูกต้องไหมอ๋อหมายถึงว่าผู้ติดต่อฉุกเฉินนะครับ หรือว่าเราไปเซ็นเองที่สำนักงานได้ไหมครับ ถ้าเป็นเอกสารนะครับ ถ้าผู้ติดต่อฉุกเฉินตามที่รุ่น สิบหก ไม่ได้ใช้นะครับ แต่ถ้าในประกาศให้ใช้คุณก็ให้แม่เซ็นมาจากบ้านเลย แต่ถ้าคุณลืมให้แม่คุณเซ็นนะครับ คุณก็มาเซ็นรับรองเองในฐานะที่เราเป็นผู้สมัครนะครับ คำถามต่อมา บี เอ็ม ไอ เอาส่วนสูงตามจริงหรือตามรูปพาสปอร์ตครับ เอาส่วนสูงที่อยู่ในพาสปอร์ตเป็นหลักนะครับ คำถามต่อมารุ่นที่ สิบเจ็ด ส่งบินปีเดียวหมดไหมครับ หรือ สอง ปี เพราะคนสมัครเยอะมาก ก็น่าจะประมาณ สอง ปีนะครับ ยกเว้นคนไม่ผ่านตรวจโรคตรวจประวัติจำนวนมากนะครับ อาจจะเหลือปีเดียวหรือปีนิดๆนะครับ อยู่ที่ตอนคัดเลือกอะครับว่ามีคนผ่านเกณฑ์มากน้อยขนาดไหน คำถามต่อมาพาสปอร์ตแอดมินให้ส่งในไลน์ด้วยไหมคะ หรือแค่มีในตอนสัมภาษณ์อย่างเดียว ตอนนี้ไม่มีการส่งทางไลน์ครับ ไม่น่าจะมีเดี๋ยวดูประกาศอีกทีนะ แต่ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าไม่มีการส่งเอกสารผ่านทางไลน์แล้วครับ คำถามต่อมาสอบถามครับ ถึงเวลาเรียกสัมภาษณ์เรียกเป็นกลุ่มใช่ไหมครับ ใช่ครับ ก็น่าจะเรียกเป็นกลุ่มนะครับ ก็กลุ่มในที่นี้หมายถึงว่าจำนวนหลายคนนะ ไม่ใช่กลุ่มไลน์นะ ก็คือเขาจะเป็นกลุ่มประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ประมาณนั้น คำถามต่อมาผมว่าใบตรวจประวัติอาชญากรรมผมคงไม่ได้ใช้และหมดอายุก่อนแน่ๆเลยครับ อย่าไปคิดมากเลยครับ เรามีเอกสารพร้อมเป็นดีที่สุดนะครับ ถ้าครบห้าเดือนแล้วยังไม่ถึงคิวเราก็แนะนำให้ไปขอใหม่ได้เลยนะครับ เพื่อที่ผลประวัติมันจะได้ต่อเนื่อง เราพร้อมอยู่เสมอที่เจ้าหน้าที่เขาจะเรียกเราไปสัมภาษณ์นะครับ คำถามต่อมายังไม่พร้อมกำลังลดน้ำหนักสู้ๆครับ ผมเข้าใจเพราะผมก็น้ำหนักเยอะตอนนี้ก็ลำบากใจเหมือนกันลงยากมาก คำถามต่อมายังไม่ได้ทำพาสปอร์ตเลยครับ ก็ไม่เป็นไรครับพาสปอร์ตนะมันใช้เวลาไม่นานนะครับ ไม่เหมือนตรวจประวัติอาชญากรรม ดังนั้นก็อยู่ที่เราเลยครับ แต่วันสัมภาษณ์คุณต้องมีนะ คิดแค่นี้แหละคำถามต่อมากำลังฟิตร่างกายครับ ตอนนี้สุดยอดครับ นี่แหละครับที่นายจ้างเขาต้องการต้องเป็นคนแบบนี้แหละ คำถามต่อมาเมาแล้วขับโดนเป่าตำรวจตั้งด่าน ผมเสียเงินไป สามพัน แต่ไม่ได้ขึ้นศาลเป็นคดีอาญาไหมครับ ก็เป็นคดีอาญานะครับ แต่ว่ามันจะมีประวัติไม่มีประวัติคุณต้องไปตรวจครับ ถ้าคุณตรวจแล้วเจอ คุณก็ต้องไปคัดแยก ตอนจะไปคัดแยกคุณก็ต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่าขอใบสิ้นสุดคดีให้หน่อย แต่ผมดูแล้วไม่น่าจะถึงชั้นศาล เจ้าหน้าที่อาจจะไม่ได้บันทึกเข้าระบบก็ได้นะครับ ลองไปตรวจดูเนาะคำถามต่อมาผมเลิกเหล้าบุหรี่เพื่องานนี้โดยเฉพาะครับ เพิ่มน้ำหนักแค่โลเดียวจะเป็นปกติครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆครับลุง ครับ ขอบคุณเช่นกันครับ เป็นกำลังใจให้นะคำถามต่อมาติดคดีค่ะ แต่คัดแยกไม่ได้ มีวิธีไหนอีกไหมคะ ถ้าตำรวจคัดแยกให้ไม่ได้ก็ไม่มีวิธีไหนหรอกครับ อันนี้ต้องทำใจครับ ก็ไม่ค่อยมีคำถามแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการขอบคุณเนาะ ก็ยินดีด้วยครับที่ผมเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเข้าใจนะครับ โอเค คำถามสุดท้ายแล้วกันเนาะ แอดทำคลิปสัมภาษณ์จากสถานีรถไฟให้หน่อยครับ ก็เดี๋ยวรถไฟเหรอ อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้ามีเวลาก็จะทำ เพราะจริงๆตั้งใจทำจากหมอชิดเนาะ แต่ถ้าทางรถไฟเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวจัดให้ครับ ถือว่าทำคลิปสนุกสนุกแล้วกันนะครับ ไม่คิดมาก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปถามมาก็ตอบไปการสมัครงานอิสราเอล อี พี ที่แปด ก็หวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับสำหรับคนที่รอคลิปสัมภาษณ์นะครับ รออีกนิดเดียวครับไม่นานละ เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างมาให้ดูละกันว่าผมกำลังทำอยู่นะครับ นี่ก็คือตัวอย่างที่กำลังทำอยู่นะครับ อีกไม่นานนะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ คือถ้ามันไม่สมบูรณ์จริงๆ ก็เลยยังไม่อยากทำออกมา แล้วอยากให้มันไปใกล้กับการประกาศลำดับคิวให้มากที่สุดนะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับกำลังใจที่กดให้ วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีครับ